สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมอัปเดตล่าสุด วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดเรทเนี่ยพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตไม่หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทมวยไทยเจ็ดสีวันนี้กูรูเกาจิ้งเขามองไปในทิศทางใด มองผ่านเรทเรทนี่ถือว่าเป็นไม้แรกของมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบ วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมคู่หนึ่ง ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเจอกับซ้ายรัตนพอหอมกลิ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทัพหลวงสิบแปดจากขอนแก่นซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรขณะที่ซ้ายรัตนะสิบแปดจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ลูกมะขามหวาน ฟอร์มล่าสุดทัพหลวงนะแพ้นอกยกสามไม้สางเงินชนะนอกยกสองชาญชัย ชนะคะแนนพรนำโชคขณะที่ฟอร์มล่าสุดของซ้ายรัตนะ แพ้เสมอสิงห์ชนะพายุทรายสุดท้ายแพ้นอกยกสามจอมเผด็จ ไฟเตอร์เปิดเกมก็ต้องทัพหลวงนะทัพหลวงนี่เป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาศอกคมขาแลกขาลุยหัวจิตหัวใจดีมากขณะที่ซ้ายรัตนะมวยซ้ายนะแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย มวยคู่นี้เรทเปิดขึ้นมาเนี่ยทัพหลวงต่อสิบเก้ากูรูเกาจิ้งเขามองไปที่ทัพหลวงว่ามีลูกเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวหัวจิตหัวใจดีมากๆมวยคู่นี้หงแดงมองว่าเป็นมวยสายต่ำนะลุ้นนับน็อกและชนะคะแนนวันนี้หงแดงชอบไปที่ทัพหลวงหงแดงมองว่าทัพหลวงเนี่ยหนักแรงทุกลูกนะแข้งขวาหมัดขวาโดยเฉพาะลูกเตะขาเนี่ยขอบอกว่าเป็นทีเด็ดหมัดเนี่ยก็ใช้ได้เข่าในเหนียวแน่นหัวจิตหัวใจเยี่ยมยอดเลทเปิดทัพหลวงต่อสิบเก้าวันนี้คู่หนึ่งให้อยู่ไปที่ทัพหลวง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทยมาที่คู่สองคู่สองเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเจอสเตฟานสอทอเหี่ยวบางแสนร้อยยี่สิบสองเสมอสิงห์เนี่ยยี่สิบจากรัตนบุรีสุรินทร์นะซ้อมอยู่ เพชรเกียรติเพชรขณะที่สเตฟานยี่สิบจากอุดรนะซ้อมอยู่อุดรฟอร์มล่าสุดเสมอสิงห์เนี่ย ชนะซ้ายรัตนะ แพ้นอกยกหนึ่งฤทธิชัยชนะนอกยกสามเพชรชัยชนะขณะขณะที่สามฟอร์มล่าสุดสเตฟานแพ้นอกยกสามพรพิทักษ์ ชนะนอกยกสามเพชรตะวันสุดท้ายชนะนอกยกสามฤทธิชัย เสมอสิงห์เนี่ยจังหวะฝีมือนะแข้งซ้ายแข้งขวาออกได้ดีศอกคมรวดเร็วขณะที่สเตฟานเนี่ยสเตฟานแข้งขวาหมัดขวาในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดล่าสุดของสเตฟานนะโชว์ความโหดนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาขณะที่ในเดินเสียบเดินแทงวันนั้นน็อกฤทธิชัย พอหอมกลิ่นยกสามขณะที่เสมอสิงห์เสมอสิงห์ก็โชว์ฟอร์มสวยชนะน็อกยกสามเพชรชัยชนะโอ้โหวันนั้นสองยกตกเป็นรองนะแต่ยกสามนี่ออกมาเร่งสุดท้ายชนะน็อกมวยคู่นี้เรทเปิดเสมอเสมอสิงห์นะ เอฟ ซี เรทเปิดเสมอเสมอสิงห์แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่สเตฟานสเตฟานนาทีนี้โชว์ความแกร่งให้เห็นนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นหัวจิตหัวใจดีมากๆนาทีนี้สเตฟานดีขึ้นมากจริงๆวันนี้นะเรทเปิดเสมอสิงห์ อยู่ที่เสมอเสมอสิงห์นะวันนี้หงแดงให้รองไปที่สเตฟานสอทอเหี่ยวบางแสน วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่รองคู่เอกเปลี่ยนสองเที่ยวแล้วรองคู่เอกเนี่ยศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มวันนี้เจอแสนวริศเบนซ์พระรามสองร้อยยี่สิบสี่ ศักดิ์เล็กเนี่ยยี่สิบสองจากพัทลุงขณะที่แสนวริศยี่สิบจากบุรีรัมย์ ศักดิ์เล็กนะล่าสุดชนะเก้าล้านสจแดนระยองชนะสิทธิชัยสเดชพันธ์สุดท้าย แพ้เก้าล้านสจแดนระยองแสนวริศแพ้นอกยกสองลูกช้างเพชรสมนึกชนะนอกยกสามเชิงเอกสิทธิ์กำนันจิรวัตรสุดท้ายชนะเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ศักดิ์เล็กเนี่ยมวยขวานะเข่าในเหนียวแน่นนอกนี้มีแข้งขวาหมัดขวาศอกคมขาแลกขาลุยขณะที่แสนวริศเนี่ย ขุนเข่าเขย่าขวดนะ ในเหนียวแน่นนอกนี้มีแข้งขวาหมัดขวาส่วนในถือว่าเป็นทีเด็ดเลทเปิดนะศักดิ์เล็กต่อ สามสอง มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ศักดิ์เล็ก หงแดงมองว่าศักดิ์เล็กนี่ครบเครื่องขาแลกขาลุยนะเป็นมวยมีนาทีทอง ดูจากฟอร์มล่าสุดนะที่ชนะสิทธิชัยวันนั้นชิงดำในยกห้าโอ้โหต่อยหมัดสิทธิชัยหล่นพร้อมโชว์ลูกหัก ขณะที่แสนวริศนะแสนวริศเนี่ย โอ้โหชนะเด็กดอยทีเอ็นมวยไทย ทำถือว่าทำฟอร์มได้ดีมากๆวันนี้นะมวยคู่นี้ถือว่าเข่าชนเข่าเรทเปิดนะศักดิ์เล็กต่อ สามสอง วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ศักดิ์เล็กมองว่าศักดิ์เล็กครบเครื่องวันนี้จะเบียดเฉือนนะแสนวริศเบนซ์พระรามสอง เบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามมาที่คู่เอกคู่เอกเนี่ย เพชรภาพเด็กคอมแพค เจอกับนี่เลยเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนถือว่าเป็นมวยล้างตา มวยคู่นี้เคยชกกันที่ช่องเจ็ดนะเป็นเพชรภาพเด็กคอมแพคเบียดเฉือนชนะคะแนนวันนี้มาเจอกันที่ช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง เลทเปิดนะเลทเปิดเพชรต่อ ห้าสาม เพชรนี่นะมวยขวาแข้งขวาหมัดขวา อาวุธเยอะหลากหลาย ในเหนียวแน่นขวางหน้าแทงทำได้ดีแข็งแกร่งแข็งแรงขณะที่เพชรรุ่งเรืองนี่เข่าในอาชีพนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกคม มวยคู่นี้ล่าสุดที่เจอกันที่ช่องเจ็ดนะเป็นเพชรทำได้ดีกว่านะดูแข็งแรงดูครบเครื่องอาวุธดูหลากหลายเข้าออกรวดเร็วมีอาวุธนำขณะที่เพชรรุ่งเรืองนี่เพชรรุ่งเรืองเข่าในอาชีพนะแข้งขวาหมัดขวา ในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดแต่ปัญหาของเพชรรุ่งเรืองมองว่าช้ากว่า เลทเปิดนะเพชรผ้าเบรกคอมเพล็กต่อ ห้าสอง มวยคู่นี้ซื้อไปที่ความเร็วของเพชรหงแดงชอบเพชรความเร็วนะอาวุธดูหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะย่ำแค้นเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนได้อีกครั้งหนึ่งนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบอัปเดตล่าสุดวันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดถือว่าเป็นมุมมองของกูรูเกาจิ้งที่มองมวยไทยเจ็ดสีผ่านเรทนะนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบโดยหงแดงสุรินทร์ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกตเพชรมองว่าทัพหลวงเนี่ยเป็นมวยมีทีเด็ดมีนาทีทองนอกเนี่ยเตะล่างสลับบนนะหมัดคมศอกดีหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมวันนี้จะเบียดเฉือนชนะสายรัตนะพอหอมกลิ่นลุ้นสายต่ำได้แบบ ไม่ยากเย็นลุ้นสายต่ำและลุ้นชนะคะแนนวันนี้ทัพหลวงต่อสิบเก้าให้อยู่ไปที่ทัพหลวงชอบหนึ่งชอบไปที่ทัพหลวงชอบสองนะหงแดงชอบไปที่สเตฟานนาทีนี้มองว่าสเตฟานของเขานี่เจ๋งแป้งจริงๆลูกนอกนี่มีแข้งขวามีหมัดนำนะส่วนในขอว่าเป็นทีเด็ดพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นดีมากๆหัวจิตหัวใจตอนนี้ดีมากๆดีกว่าต่อยมวยรอบเยอะวันนี้นะอาวุธทุกอย่างดูหลากหลายหัวจิตหัวใจดีวันนี้จะเบียดชนะเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเบียดเบียดเลดเปิดเสมอเสมอสิงห์นะแต่วันนี้ให้รองไปที่สเตฟาน ชอบสองชอบไปที่สเตฟาน ส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มเลดเปิดศักดิ์เล็กต่อสามสองหงแดงมองว่าศักดิ์เล็กเนี่ยอาวุธดูหลากหลายกว่านอกนี้มีแข้งขวาหมัดขวาศอกคมในถือว่าเป็นทีเด็ดขณะที่คู่ต่อสู้นอกนี้มีแข้งขวาหมัดขวาในก็ถือว่าเป็นทีเด็ดมวยคู่นี้อยู่ที่จังหวะใครจะจังหวะมันแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่จังหวะ ครบเครื่องของศักดิ์เล็กนะหงแดงมองว่าศักดิ์เล็กดูดีกว่าวันนี้ศักดิ์เล็กจะเบียดเฉือนชนะแสนวริศเบนซ์พระรามสองเบียดเบียดเจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นี่คือชอบสามส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่เพชรผ้าเบรกคอมแพค มองว่าหลากหลายกว่าเข้าออกรวดเร็วมีอาวุธนำวันนี้น่าจะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างเพชรรุ่งเรืองสจต้องปราจีนสนุกนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบตุลาคมอัปเดตล่าสุดมาพร้อมเรทราคาต่อรองล่าสุดมุมมอง เอฟ ซี มุมมองเกาจิ้งมองผ่านเรทนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบตุลาคมซึ่งถือว่าอัปเดตและพร้อมแบบสุดๆ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแฮง เฮงๆทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม